Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
Hi ทุกคน สวัสดีค่ะลิชี่นะคะ วันนี้ลิชี่จะมาบอกการเล่นสำหรับมือใหม่หัดเล่นที่ยังไม่รู้เนาะว่านอกจาก Player และ Banker มันมีอะไรให้เราเล่นอีกมั่ง ไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กับโต๊ะเซ็กซี่บาคาร่านะคะ ถ้าทุกคนกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าโต๊ะประมาณนี้ มันจะมีหลาย ๆ ห้องให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกมาสักห้องหนึ่งนะคะลิชี่จะเลือกห้องสองนะคะ คือโต๊ะสองนั่นเองเนาะ พอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ โหลดอยู่อ่ะ ก็จะมีนะคะทางฝั่ง Player และ Banker นะคะ Player คือสีน้ำเงินคือผู้เล่น Banker คือสีแดงนะคะ คือฝั่งเจ้ามือนะอ่ะ Player เนี่ย มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งคืออะไร คือถ้าเราลงหนึ่งร้อยเราก็ได้หนึ่งร้อยบาท แล้วถ้าลงหนึ่งร้อยเราก็เสียหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันถ้าเราเสียนะ ส่วน Banker ก็คือหนึ่งต่อ ศูนย์จุดเก้าห้า ถ้าเราหนึ่งลงหนึ่งร้อยแล้วเราชนะเราได้เก้าสิบห้าบาท ถ้าเราแพ้เราก็แพ้ไปเลยร้อยบาทนั่นเองนะ อ่ะ ส่วน tie ก็คือเสมอหรือว่าชนนั่นเองเป็นหนึ่งต่อแปดนะ ก็คือแปดเท่า ถ้าเราลงหนึ่งร้อยเราได้แปดร้อยบาทเลยเนาะ ซึ่งห้องนี้ก็ทายเยอะเหมือนกัน หรือว่าชนเยอะเหมือนกันนะ สำหรับคนชอบเล่นก็ลองดูนะคะ อ่ะ มาดูทางทางฝั่งซ้ายนะคะ Player Pair คืออะไร Player Pair คือไพ่คู่ฝั่งน้ำเงินนะคะ ก็คือหนึ่งต่อสิบเอ็ด ถ้าเราลงหนึ่งร้อยเราก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็คือสิบเอ็ด เท่าเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ Banker Pair ก็คือไพ่คู่ฝั่งแดงนะคะ ก็คือถ้าเราลงหนึ่งร้อยก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมือน Banker Pair เลย หรือว่าไพ่คู่นั่นเอง ไพ่คู่ดูยังไงนะ เรามาดูกันนะคะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ไพ่สองใบหน้าออกเหมือนกันก็คือสาม สาม สอง สี่ คือแบบสามคู่สามคู่สี่คู่ห้าอย่างเงี้ย อ่ะ เราดูจากในคลิปนะ ทางไพ่คู่ฝั่งน้ำเงินเนี่ยมันคู่สาม ถ้าเมื่อกี้ลิชี่ลงลิชี่ก็ได้เลยเหมือนกันนะ นะคะ อ่ะ เรามาดูตัว big แล้วก็ small นะคะ big small คือไพ่ใหญ่และไพ่เล็กก็คือหนึ่ง big เนี่ยหนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า ก็คือถ้าเราลงหนึ่งร้อยเราได้หนึ่งร้อยห้าสิบ small ถ้าเราลงหนึ่งร้อยเราได้สองร้อยห้าสิบบาทเลย ก็สำหรับสายหวานใครชอบก็ลองดูแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิชี่จะลองลงเงินให้ดูเนาะว่ามันจะได้ยังไงนะ ลงไปเลยห้าร้อยบาทไป Banker อืม นะ อ่ะ เปิดไพ่รอก่อน รอครบรอนะคะ แล้วก็ลงทางฝั่งนี้ด้วยนะ Banker นะหนึ่งร้อยบาทให้ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าลิชี่ได้ก็ ถ้าถ้ามาถ้ามันเปิดไพ่คู่ออกมานะลิชี่ก็จะได้อีกสิบเอ็ดเท่าเลยนะ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาดูกันว่าลิชี่จะได้หรือไม่นะ โอ้โห ยากมากถ้าขอบขอบเนี่ย เฮ้ย โอ้จบแล้ว คือไม่ได้นะ ก็คือหนึ่งร้อยบาทหายไปเลยนะ อ่ะ ลองมาดู เฮ้ย ใจไม่ดีเลย เฮ้ย อ้า ริชี่ได้นะ อ่ะเนี่ยอย่างเห็นเนี้ย เห็นไหมริชี่ลงไปห้าร้อยริชี่ได้เก้าร้อยเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเลย โอเคนะคะ อ่ะ เรามาดูอีกรอบอีกตาหนึ่งริชี่ลงให้ดูนะ ก็คือ player นะคะ อ่ะ ลงไปเลยห้าร้อยบาท มันๆสวยๆนะ เออ สวยลงไปค่ะ อย่าได้เกรงกลัวใดๆ อ่ะ player คู่ให้คู่ไปด้วยเลย อีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ะ มา อ่ะ ลงกดไม่ติด อ่ะ โอเค ได้แล้ว นะ อ่ะ ลง big ไปด้วย จะได้รู้ ถ้าเผื่อได้ เผื่อฟลุก สายหวาน ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ อันนี้กดให้ดูนะคะ ว่ามันได้หรือ หรือ ถ้ามันได้ก็คือจะให้เห็นเลยว่าเงินมันบวกยังไงนะ ก็ขอให้มาได้ละกัน <laughs> โอ้ย สิบบอ เฮ้ย เก้า ขอเก้า ชิป หืม ขออะไรไม่ได้เลย โอ้โห เรียบร้อย กินเรียบนะ อ่ะ ไม่เป็นไรก็สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะ เท่าที่ริชี่อธิบายไปแล้วค่ะ ใครเกิดคำถามหรือว่าข้อสงสัยอยากได้เทคนิคเพิ่มหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มนะ ริชี่สามารถบอกได้ก็แอดมาคุยกันได้มาถามได้นะคะ
at r i c h
Audio Jungle.
y หนึ่งหกแปด นะคะทุกคน ตอนนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.